คือหนูอะเครียดมากเลยนะทุกคน คือพ่อหนูทักมา คือพ่อหนูบอกว่าเดี๋ยวซื้อให้อยากได้รุ่นไหนคือหนูเกรงใจหนูก็เลยไม่ตอบหนูก็เลยเปลี่ยนคำถามปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วพ่อพิมพ์มา คือหนูไม่ตอบเลยนะหนูเลี่ยงเลยเดี๋ยวหนูอ่านแชทให้ฟัง ปึ้งปึ้งปึ้ง ไหนดูหน่อย คือตอนแรกอะมันเกิดจากหนูส่งรูปโปรโมทไปให้พ่อดูแล้วก็บอกไปว่าเพลงใหม่พ่อก็ส่งสติกเกอร์มา ส่งอันนี้มาส่งสติกเกอร์อย่างนี้ นี่สติกเกอร์อย่างนี้ แล้วพ่อก็ถามว่า พ่อก็แบบเอ้ยก็คุยแป๊บนึง หนาวไหมลูกใส่เสื้อหนาๆห่มผ้าด้วยนะ วันเกิดอยากได้อะไรนะ ลูกสาวสุดรักสุดโปรดพ่อจ๋าเดี๋ยวพ่อจ๋าซื้อให้ ให้เป็นคำเอาไว้เรียกที่บ้าน คือหนูไม่รู้นะ คือ คือหนูไม่รู้ว่าพ่อเรียกพี่ว่าอะไรพี่เป็นหมาหัวเน่าไปแล้วตอนนี้ <laughs> แต่ว่าคือหนูเป็นลูกสาวคนแรกใช่ปะพ่อก็จะเรียกหนูตั้งแต่เด็กว่าสุดรักสุดโปรด หนูเป็นสุดรักสุดโปรดของพ่อแหละ แล้วพอพอมีน้องพอมีน้อง น้องให้ทายว่าน้องชื่ออะไรให้ทุกคนเดาถ้าหนูเป็นสุดรักสุดโปรดแล้วน้องจะชื่อว่าอะไร ไหนลองเดามาหน่อย <laughs> ไหนลองเดาให้เดาให้เดาพิมพ์มาเร็วพิมพ์มาเร็ว หนูคือสุดรักสุดโปรด แล้วน้องชื่อว่าอะไร ใช่ สุดรักสุดโปรดครับ <laughs> จริง เราเป็นสุดหล่อ <laughs> น้องน้องชื่อสุดหล่อ ไม่ใช่ สุดรักสุดหวง ไม่มันเป็นสิ่งที่หนูคิดว่า <laughs> มันมันเป็นสิ่งที่ตอนเด็กหนูคิดว่าสรุปพ่อรักหนูหรือรักน้องมากกว่ากันคือหนูคือสุดรักสุดโปรดใช่ไหมแต่น้องคืออะไรรู้ป่ะน้องคือรักที่สุด มันแบบ น้องคือรักที่สุด สุดรักสุดโปรดกับรักที่สุดอะไรเงี้ย คำว่ารักที่สุดอะ <laughs> ตอนเด็กอะเข้าใจตอนเด็กปะ รักที่สุด สุดรักสุดโปรดของพ่อรักที่สุดของพ่ออะไรอย่างงี้ รักที่สุดมันคือที่สุดไง จบ <laughs> หนูแพ้แล้ว จริง แต่คือพ่อต้องรักหนู เพราะว่าหนูเป็นคนเดียวในบ้านที่หน้าเหมือนพ่อ พี่ชายกับน้องน้องสาวหนูอะหน้าเหมือนแม่ทั้งคู่เลย แต่หนูหน้าเหมือนพ่อ นี่ นี่ มันมีครั้งหนึ่งที่พ่อบอกว่าทำไมสวยจังเลยลูกสาวพ่อ พิมพ์ตอบกลับ ก็หน้าเหมือนพ่อยังไงล่ะ <laughs> แล้วก็อวยกันไปอวยกันมาอยู่อย่างนั้น มาเรื่องสุดรักสุดโปรด <laughs> สุดรักสุดโปรดเหรอ อ๋อ คือพ่อ ปกติอะ พ่อกับแม่หนูจะไม่ได้พิมพ์ลากเสียง เกลียด feel แม้มัน มัน มันไม่พิมพ์ลากเสียงแล้ว นี่ พ่อกับแม่หนูเขาไม่พิมพ์ลากเสียงแล้ว แต่อยู่ที่พ่อหนูก็พิมพ์ว่าวันเกิดอยากได้อะไรนะ แบบนอนหนู ไม้ตีสระอาสองตัว วันเกิดอยากได้อะไรนะ ลูกสาวสุดรักสุดโปรดพ่อจ๋า ตอนเด็กหนูเรียกพ่อว่าพ่อจ๋า เรียกตาว่าตาจ๋ายายจ๋า หนูเรียกยายว่าแม่ด้วยซ้ำ แม่จ๋า เรียกแม่ว่าแม่นะ เรียกแม่ตัวเองที่ให้กำเนิดตัวเองว่าแม่ แต่ว่าเรียกยายว่าแม่จ๋า เรียกยายว่าแม่จ๋า แม่จ๋าตาจ๋า นี่น่ารักมาก แต่พอโตขึ้นมาหน่อยเริ่มมีน้องก็เรียกยายกับเรียก แม่ ไม่เรียกพ่อจ๋าแล้ว ไม่เรียกแม่จ๋ากับพ่อจ๋าแล้ว แต่ก่อนก็เรียกแทนตัวเองว่าน้องแพร แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีน้องแพรแล้ว เพราะว่าเป็นพี่แล้ว ก็เลยแค่แพรเฉยๆ ใช่ แล้วคือ พ่อถามว่าอยากได้อะไร คือหนูรู้ว่าพ่อรู้แล้ว เพราะว่าพี่หนูไปบอกใช่ไหม หนูก็เลยตอบพ่อแค่ว่าขอบคุณจ้า ใกล้ๆวันเดี๋ยวมาขอ <laughs> คือหนูไม่ตอบอะไรเลย หนูแบบไม่ หนูไม่ตอบ มันก็บอกว่าขอบคุณจ้า ใกล้ๆวันเดี๋ยวมาขอ พ่อก็บอกว่าเห็น เห็นพี่ตื๊ดบอกว่า หนูอยากได้โทรศัพท์หรอ ดูไว้นะอยากได้รุ่นไหน หนูก็เลยบอกว่ามันก็อยากได้นะพ่อแต่มันแพงอะ คือแบบ ปีหน้าน่าจะค่าใช้จ่ายเยอะบาบานั่นนั่น พ่อถามโทรศัพท์กี่หมื่น หนูก็เลยบอกว่า เอิ่ม ไม่กล้าอ่านให้ฟังเลยอะ มันเป็นความชอบส่วนตัวหนูนะทุกคน ทุกคนอย่าว่าหนู แต่ว่าอันนี้หนูไม่ได้จะขอพ่อนะ คือ คือ ทุกคน ทุกคนห้ามว่าหนูนะ คือแบบว่า คือถ้าหนูอยากได้หนูก็อยากได้ตัวบนๆอะ <laughs> แต่คือหนูหนูจะไม่ขอพ่อไงหนูตั้งใจจะเก็บเองหนูก็บอกพ่อว่าหนูก็เลยบอกพ่อว่าเออถ้าถ้าหนูอยากได้หนูอยากได้ตัวบนๆก็เลยขอเก็บตังค์ก่อนอะไรเงี้ยพ่อก็ถามว่าเท่าไหร่ หนูก็บอกว่าประมาณเท่านี้พ่อโอเคเท่านี้นะหนูก็พิมพ์ไปเลยมันเยอะไปเปล่าพ่อพ่อบอกไม่เยอะหรอกก็ขอบคุณจ้า แค่นั้นเลยหนูก็ตัดจบปึ้งหนูก็โอเคค่อยว่ากันค่อยว่ากันแล้วเหมือนพ่อไปหาข้อมูลมาว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหม พ่อก็พิมพ์มาอยู่ดีเด้งแชทมาเลยอ่ะ คือเหมือนหนูก็คุยกับพ่อจบไปแล้วใช่ไหมพอเด้งแชทมาปึ้ง สิบเจ็ด Pro Max ความจำเท่านี้นะหนูงบพ่อให้งบเท่านี้ก็เลยแบบหนูก็บอกว่า พ่อพ่อจะซื้อให้เหรอ เอิม คือพ่อบอกว่าความจำเท่านี้นะ ความจำเท่าไหร่นะ สองสองห้าหกใช่ไหม ก็บอกว่า พ่อ เอาล่ะ ก็เออพ่อจะซื้อให้เหรอแบบแพรขอแบบออกเท่านี้นะแบบออกเท่านี้เดี๋ยวแพรออกส่วนต่างเองเพราะว่า สองห้าหกอะแพรใช้ทำงานมันไม่พอคือแบบเราถ่ายรูปเราถ่ายวิดีโอใช่ป่ะคือมันมันไม่พอมันไม่พอเก็บรูปเก็บวิดีโออะ ก็เลยแบบเออมันต้องใช้ เดี๋ยวจ่ายเอง พ่อไม่พอ พ่อไม่พอคือปกติพ่อเป็นพ่อหนูอะไม่ใช้อะไรเยอะไงแล้วคือบ้านหนูเวลาคนซื้อโทรศัพท์อะมันคือคนไม่ถ่ายรูปมันคือสังคม introvert อะทุกคนน้อยมากไม่มีรูปอะไรเลยนับได้เลยรูปแบบไม่ถึงพันรูปอะ คือแบบน้อยเขาใช้กันมาเป็นปีๆแบบไม่เคยถึงพันรูปหนูก็ไม่รู้อยู่ได้ยังไงเหมือนกัน หนูก็ได้เรียนรู้แล้วตอนหนูเด็ก แล้วหนูก็ใช้โทรศัพท์ตอนหนูเด็กมาถึงปัจจุบันก็ไม่พอก็เลยบอกคุณพ่อว่าเออเท่านี้เท่านี้เท่านี้หนูก็เลยบอกพ่อไปว่าแต่พ่อไม่ต้องจ่ายให้แพรตั้งขนาดนั้นก็ได้นะแพรว่ามันเยอะเกินไปคือแพรทำงานอะมันก็แบบเก็บตังค์ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็บอกพ่อไปว่าเกรงใจถ้าต้องมาจ่ายทีเดียว แล้วคือ พ่อก็ไปหามาอีกนะคือหนูไม่ยอมบอกราคาว่ามันเท่าไหร่อ่ะพ่อก็ไปหามาอีกว่าความจำเท่านี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วพ่อก็ไปหามาจนได้อ่ะแล้วคือเดี๋ยวก็โอเคไม่คุยแล้วก็เลย ขอบคุณจ้าให้วันเกิดเหรอ ขอบคุณจ้าให้วันเกิดเหรออะไรอย่างเงี้ยคือหนูว่ามันเยอะเกินไป คือ คือปกติหนูเป็นคนไม่ได้ของขวัญวันเกิดไง เฮ้ยเผื่อทุกคนเข้าใจหนูผิดนะคือจริงๆหนูไม่ได้ของขวัญวันเกิดจากที่บ้านมันนานมากๆเลยอะไรเงี้ยปกติตอนเด็กๆอะตอนเด็กๆหนูจะเอาเกรดไปแลกของขวัญ <laughs> คือเป็นประเภทนั้นคือที่บ้าน มันมันก็หลายๆมุมแหละคือหนูไม่รู้สึกว่าหนูขาดอะไรนะจากที่บ้าน แบบ เพื่อนหนูก็เหมือนกันที่บ้านก็คือถ้าทำเกรดทำคะแนนได้ดีอ่ะ ก็ให้ของแต่ถ้าเป็นเพื่อนหนูเพื่อนหนูไม่ชอบเพราะเพื่อนหนูแบบเป็นคนต้องการแบบเขาเรียกอะไรความรักที่ไม่ได้แบบไม่ได้ขาดนะแต่แค่รู้สึกว่าเออไม่ต้องเอาของก็ได้แบบอะไรเงี้ยแต่หนู ไม่ไม่รู้สึกอะไรดีใจมากอารมณ์แบบอุ้ยรอบนี้อยากได้สเก็ตบอร์ดมากมันมีปีนึงหนูอยากได้สเก็ตบอร์ดหนูก็โอเคปึ้งปึ้งเกซี่ซื้อสเก็ตบอร์ดเลยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเป็นคน ทำเกรดแลกของแต่พอเราได้แบบบ่อยๆอ่ะมันเขาก็แบบเออเนี่ยปีนี้ไม่รู้แบบอะไรมันก็จะมีช่วงโควิดอะไรที่แบบเราก็ไม่ได้ยาวจริงๆก็ไม่ได้ก่อนหน้านั้นมันเหมือนพอโตแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่อยากได้อ่ะ มันแค่รู้สึกว่าเออก็ไม่ได้อยากได้อะไรนะอะไรเงี้ย อืม จริง คือหนูว่าก็เข้าใจพ่อนะ คือตัวหนูอะหนูเกรงใจมาก แต่พ่ออยากให้มาก คือเหมือน คือลูกสามคนอะพ่อให้สองคนไปแล้ว คือพ่อยังไม่เคยให้อะไรหนูเลยอะ แบบไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้นะแต่เขาไม่รู้เขาจะให้อะไรหนูอะคือเหมือนเขาไม่รู้จะให้อะไรหนูเพราะว่าหนูเองก็ไม่ขออะหนูไม่เคยขอพ่อเลยตั้งแต่แบบอยู่ที่นี่มาแล้วก็แบบช่วงมปลายเงี้ยก็ไม่ขอเลยตั้งแต่มปลาย ถ้าเท่าที่จำได้นะตั้งแต่มปลายจนถึงตอนนี้หนูไม่ขอเลยนอกจากอะไรที่มันจำเป็นจริงๆอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายทั่วไป แต่ของที่อยากได้ก็จะเก็บเงินซื้อเองอะไรอย่างงี้ตลอด ใช่ แล้วก็ เหมือนช่วงที่ผ่านมา ในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยคือน้องหนูแบบขอเครื่องดนตรีขอแบบ ค่าแบบไปเรียนพิเศษ พี่หนูก็อันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยขอทั่วไปขอค่ากินขออะไรเงี้ยแต่คือหนูแบบหนูไม่ขอเลยมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ว่าคือเขาอยากให้ อะไรแบบนั้นมั้งแต่หนูก็ทักไปถามพี่นะว่าหนูควรทำยังไงดีคือหนูรู้สึกว่ามันก็เยอะเกินไปสำหรับหนูอะ คือหนูเป็นคนขี้เกรงใจมากคือกับพ่อหนูก็เกรงใจแหละคือมันรู้รู้ว่าแบบ มันเยอะอะมันเยอะสำหรับหนูคือพอหนูทำงานอะทุกคน <laughs> พอมันแบบมันทำงานใช่ไหมหนูก็เลยคิดว่าถ้าสมมติมันเกิดหนูอะแล้วพ่อแบบโอนเข้ามา หนูก็ คงยังไม่ใช้เลยอะหนูก็คิดแบบ คือหนูอยากมีโทรศัพท์ใหม่นะทุกคนแต่ว่า หนูไม่อยากจ่ายเงินก้อนอะ เกรงใจคุณพ่ออะ ใช่